สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลโชคครับ
สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยเนาะ
ครับมื้อนี้ครับทางช่องเฮาครับวิไลให้โชคสาวลาวพารวยครับ
โดย
ได้มาท่องเที่ยว นะครับ มาเที่ยว นะครับ เป็นบึงนะครับ แห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นบึง นะครับ ด้านหลังก็สิเป็นวิวครับ
ด้านหลังก็เป็นบึงคือกันเนาะด้านหน้าก็บึง
ครับ ครับ เป็นเนื้อที่หลายร้อยไร่นะครับ มาเที่ยวมื้อนี้นะครับ ครับมาเที่ยวกับบ่ได้มาเที่ยวซื่อๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็คือฮอดคิดถึง FC ครับมื้อนี้ทางช่องเฮานะครับ วิไลให้โชคสาวลาวพารวยครับ สิได้นำแนวทางตัวเลขของไผสาวลาว
เซียนบางกอกเนาะ
ครับของเซียนบางกอก
สิได้เอาตัวเลขแนวทางเซียนบางกอกมาฝากมาต้อน FC ทางช่องเฮาเนาะ
ครับประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 นะครับ
แม่น
กับแนวทางตัวเลขของเซียนบางกอก ครับขนาดติดตามอีกสำนักหนึ่งนะครับ เพราะว่า เป็นคลิปแรกครับ เป็นคลิปแรกที่ทางช่องเฮาสิได้นำเสนอนะครับ เพราะว่าโทรสายติดต่อคุยกัน นะครับเพิ่นโทรมาหาแอด กะรับปากว่าสินำแนวทางของเพิ่น มาลงช่องนะครับ เนาะสาวเล่าวเนาะ
โดย
ครับเป็นคลิปแรกเนาะครับสาวเล่าวเนาะ
ก็เป็นคลิปแรกของสาวลาวคือกันเนาะที่ได้เอาตัวเลขแนวทางของเซียนบางกอกมาลงให้ FC ทางช่องเฮาเนาะ
ครับ
ได้ติดตาม ได้เอาไปเป็นตัวเลขแนวทางเนาะ
ครับ ทางแอดก็ได้คุยกับเพิ่นแล้วนะครับ ว่าเจ้าของแนวทางนี่ เดินดีมาก4 งวดติดดีเนาะสาวลาวมันบอกเพิ่นว่า
แม่น 4งวดติดงวดนี้เป็นงวดที่5เนาะ
ครับ งวดประจำวันที่1โอ้ครับขออภัยงวดประจำวันที่16 สิงหาคมนี่ ถ้าเข้าอีกก็เป็นงวดที่5เป็นบ่สาวลาว
แม่นเป็นงวดที่5ทางงวดวันที่16นี้เข้าอีก
ครับเพราะว่าแนวทางของเพิ่นก็เดินดีมาตลอด เพราะว่าเพิ่น ก็สิเว้าให้ FC ฟังตรงๆเลยนะครับ เพราะว่าบ่แม่นว่าทางแอดทางช่องเฮาสิ เอามาลงเลยนะครับ เพราะว่าก็ต้องโทรคุยกัน เพราะว่าคุยหลายรอบแล้วนะครับเพิ่นโทรมาหาพวกกับผมนี่หลายรอบแล้ว ผมก็เลยว่าขอเบิ่งแนวทางเพิ่นก่อนนะครับ แล้วก็แนวทางของเพิ่นนี่ทางช่องเฮาเนาะสาวเล่าเนาะ
โดย
ก็ได้ติดตามงวดวันที่16เดือนก่อนนั่นแล้วก็มาวันที่1สิงหาเมื่อกี้นี่นะครับเพราะว่าต้องเบิ่งแนวทางของว่าตัวเลขของเพิ่นเพิ่นเข้าบ่นะครับ ทางช่องเฮาก็จังเสียวแนวทางเพิ่นมาลงช่องเนาะสาวเล่าเนาะ
โดย
เพราะว่าบ่แม่นว่า เซียนทางไหนโทรมาก็สิมาเอาลงโหลดบ่แม่นนะครับ อันนี้
เฮาก็ต้องเช็คเบิ่งตัวเลขแนวทางของเพิ่นก่อนเนาะถ้ามันน่าติดตามน่าเอาลงมาเฮาจังเอามาฝากมาต้อนเนาะ
ครับ ครับเพราะว่าเฮาก็คิดนำ FC คือกันนะครับ การลงทุนมันก็ ไผก็ตามลงทุนแล้วก็อยากได้นะครับก็เลยต้องบอกให้
แม่น
FC ฟังว่าบ่แม่นว่าทางช่องเฮาเซียนใดโทรมาหาก็สิเอามาลงโหลดบ่แม่นเพราะว่าทางช่องเฮานี่ก็เบิ่งแนวทางของเพิ่นมาแล้ว2งวดติดนะครับแต่ว่า2งวดถัดไปนั่นเพิ่นก็ว่า มาแล้วก็เป็น4ถ้าเข้างวดนี้ก็สำหรับทางช่องเฮาติดตามเพิ่นก็สิเป็นงวดที่5นะครับ เอาครับตัวเลขแนวทางของเซียนบางกอกครับสำหรับงวดประจำวันที่16สิงหาคมนี่เนาะสาวลาวเนาะ
โดย
เป็นแนวทางบน นะครับอย่างเดียวเลขวิ่งเพิ่นนะครับบนอย่างเดียวเนาะสาวลาว
โดยเลขวิ่งบนอย่างเดียวเน้นไปเน้นบนเนาะ
ครับ วิ่งไปที่7กับ3ย้ำมาเป็นบนนะครับ7กับ3นี้วิ่งบนอย่างเดียว
เลขวิ่งบนอย่างเดียวเนาะ
ครับไม่เกี่ยวกับล่าง ครับคือเพิ่นวิ่งไปที่7กับ3เดี๋ยว FC นะครับเดี๋ยวนี้ให้ผมคุยกับ FC ก่อนเพราะว่าการอัดคลิปสดก็ต้องได้8นาทีขึ้นเนาะสาวลาวเนาะ
โดยคันบ่ได้ฮอด8นาทีเราก็สิใส่โฆษณาบ่ได้เนาะ
ครับ
มันก็สิบ่มีรายได้เราก็สิบ่มีเงินเติมน้ำมันไป หาเนาะแนวทางมาฝาก FC ทุกคนทางช่องเรา
ครับก็เลยขอแจ้งว่าต้องให้ได้7นาทีครับบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างครับ7กับ3แล้วก็ FC คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอว่าเป็นเตรียมสมุดปากกานะครับรอจดเพราะว่าให้ผมอ่านทวนก่อน เดี๋ยวคอยสิซอดสู้ตัวเลขเนาะสาวลาวเนาะ
โดย
วิ่งบนอย่างเดียว7กับ3เพิ่นหนักไปที่7เม็ดเดียวนะครับ7เม็ดเดียวเลยนะครับ
ฝันเน้นไป7เม็ดเดียวเนาะ
บนนะครับย้ำว่าบนนะครับ
เลขวิ่งบน
พี่น้องเฮา FC ครับกะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้ทางช่องเฮาเด้อเนาะสาวลาวเนาะ
โดย
ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ สำหรับ FC ใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ
แจ้งเตือน
เอาสาวลาว
แม่นเราจึงบ่พลาดตัวเลขแนวทางเด็ดๆดังๆจากทางช่องเรา
ครับ
ที่เอามานำเสนอมาฝากมาต้อน
ครับเอา เตรียมครับเตรียมเลยนะครับแนวทางตัวเลขครับโซ่ตัวเลขเลยนะครับเอา
เตรียมโซ่ตัวเลขแนวทางเนาะ
เตรียมแคปหน้าจอครับ FC ครับชัดเจนบ่เนาะครับขึ้นจังหน่อย ขึ้นจังหน่อย ขึ้นนิดนึง ครับเอาเตรียมแคปหน้าจอเด้อครับ FC
เอาเห็นชัดเจนอยู่บ่
ครับแคปหน้าจอเด้อครับ FC ครับ แคปหน้าจอเด้อครับ FC ครับนี่เป็นแนวทางตัวเลขนะครับ บ่เกี่ยวกับบนบ่ขออภัยครับบ่เกี่ยวกับล่างนะครับ7กับ 3นั่นครับ
สำหรับ
เพิ่นหนักไปที่7กับมีแนวทางตัวเลขครับก็จะมี470แล้วก็77707นะครับ470 7770ครับนี่ครับแนวทางบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ ย้ำว่าเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุด แล้วก็เพิ่นบ่มีตัวเน้นนะครับเพราะว่าแนวทางของเพิ่นบ่หลายตัวนะครับชุด3ตัวบน470แล้วก็มี77แล้วก็70เลยนะครับแค่นั้น นะครับ3หาง3คู่นะครับ แล้วก็มีล่างมาฝากพร้อมนะครับล่างอย่างเดียว1516แคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC ครับ1516เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ เห็นชัดเจนบ่เนาะครับ FC เฮาตัวเลขแนวทางนะครับ ตัวเลขแนวทางชัดเจนบ่ครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับ ก็จะชัดเจนอยู่เนาะครับเนาะ ครับเอาครับแนวทางตัวเลขครับแคปหน้าจอไว้พิจารณานะครับ ประจำงวดวันที่16สิงหาคม คุณพ่อคุณแม่จดท่านบ่นอครับเลขบ่หลายคู่นะครับ บน470 77แล้วก็70ครับบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง แล้วก็ FC ท่านใดว่ามันบ่หลายหางกลับน้ำก็ได้นะครับ แล้วก็ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน ครับ1516ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน1516 FC สิกลับน้ำก็บ่เป็นหยังนะครับแนวทางตัวเลขของเพิ่นนะครับ เอาแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะ FC เฮาครับเอาแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ ครับสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับก็จะล่มจักหน่อยเด้อครับ FC อาจสิมีเสียงนะครับเพราะว่าลมแห้งอีหลีครับตอนนี้ มาถ่ายถ้ำครับอยู่บึงนะครับ
บรรยากาศดีเนาะ เย็นเย็น
บึงน้ำใหญ่ครับทั้งเมืองอุดรนะครับ ตอนนี้ก็ ว่าจังไดสาวลาว เอาบอกกับ FC เพิ่นนะครับฝากช่องดูสาวลาว
เอาเนาะ FC ทุกคนเนาะ FC บ่ว่าจะเป็น FC ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะถ้าได้ติดตามก็ ขอบใจหลายๆเนาะที่เข้ามาติดตามที่มารับเบิ่งรับชมให้กำลังใจกับทางช่องเฮาตลอดมาเนาะ
ครับ
สำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ
ครับ
เพื่อที่เฮาสิบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดีตัวเลขดังๆเนาะที่ทางช่องเฮาสิไปนำ เสาะหาเอามาฝากมาตอนมานำเสนอเนาะกับทางช่องเฮา
ครับ ครับเพราะว่าทางช่องเฮา FC ขอแจ้ง
แม่น
FC ว่าทางช่องเฮาไปติดตามหลายสำนักนะครับ
แม่นเฮาไปตามหลายสำนักเนาะ
ถ้าเฮาบ่กดกระดิ่งแจ้งเตือนเฮาก็สิพลาดข่าวสารนะครับต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพราะว่าเฮาไปติดตามหลายสำนักนะครับ เพื่อมีสำนักโดนใจพี่น้อง
แม่นเฮามักสำนักใดเฮาก็ตามสำนักนั้นเนาะ
ครับ เฮาสิบ่ได้พลาดข่าวสารเนาะสาวลาวเนาะ
โดย
ครับเอาสุดท้ายนี้ก็ FC ทุกท่านที่เข้ามาแล้วเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจกับ ทุกคอมเมนต์นะครับทางแอดก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์
แม่นได้อ่านทุกคอมเมนต์เนาะ
ครับแต่ว่าบางเที่ยบางที่ ครับก็บ่ได้ตอบนะครับก็ถือว่าอ่านทุกคอมเมนต์เด้อครับเด้อ นะครับเพราะว่าบางเที่ยบางที่บ่มีเวลาตอบนะครับก็ขอโทษขออภัย FC ทุกท่านนะครับ อ่านทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคอมเมนต์นะครับอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ
แม่นอ่านทุกคอมเมนต์เนาะตอบทุกคอมเมนต์พร้อม
ครับ ครับก็ต้องขอโทษขออภัยบางคอมเมนต์บ่ได้ตอบนะครับ ครับเอาสุดท้ายนี้ขอให้ FC ทุกท่านเนาะสาวลาวล่า FC ไปครับให้
โดย
FC ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งครับ ลำลำรวยๆถือหวยรวยเบอร์ประจำงวดวันที่16 ที่จะถึงนี้นะครับ
ขอให้ถูก เลขกันทั่วหน้าเนาะสำหรับงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม
ครับ
2565
ครับ ให้ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สบายดี